ขี่คลื่นจักรวาล การนำทางพายุสุริยะ และพลังงานของครีสมายัน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เพื่อนที่รัก พายุแม่เหล็กโลก จี สอง ที่กำลังดำเนินอยู่กำลังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง ต่อร่างกายพลังงานของเราโดยกระตุ้นให้เกิดกระบวนการชำระล้างอารมณ์อย่างล้ำลึก ขณะที่พลังงานของพายุโต้ตอบกับสนามแม่เหล็กโลกของเรา เราจะพบกับการเปลี่ยนแปลงและการปลดปล่อยอย่างรุนแรง ปลุกเร้าอารมณ์รูปแบบและพลังงานที่หยุดนิ่ง ที่ถูกฝังไว้ซึ่งอาจแสดงออกมาเป็นความอ่อนไหวที่เพิ่มขึ้น ความปั่นป่วนทางอารมณ์และความรู้สึกเหมือนไม่ได้เชื่อมต่อ หรือตัดขาดจากกิจวัตรประจำวันและตัวตนปกติของเรา ระยะเวลาที่ยาวนานของพายุนี้ พร้อมกับสภาพแวดล้อมของลมสุริยะที่เพิ่มขึ้น คาดว่าจะคงอยู่ต่อไปในอีก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า น่าจะทำให้กระบวนการนี้ดำเนินต่อไป ซึ่งอาจเพิ่มความรู้สึกกระสับกระส่าย กังวล และเข้มข้นทางอารมณ์เมื่อพลังงานปลดปล่อยออกมาเป็น ระลอกแล้วระลอกเล่า สนามแม่เหล็กและอารมณ์ของเราอาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ระบบย่อยอาหารของเราอาจต่อต้านและแสดงปฏิกิริยาการชำระล้าง เช่นอาการท้องอืดหรือปวดท้องเนื่องจากร่างกายขับสารพิษที่สะสมไว้ทั้งทางอารมณ์และร่างกายออกไป การตอบสนองของอวัยวะภายในนี้เป็นสัญญาณว่าร่างกายของเรากำลังพยายามขับความเครียดที่สะสม และพลังงานที่หยุดนิ่งจากประสบการณ์ในอดีตออกไป ในขณะเดียวกันระบบประสาทของเราอาจไวต่อสิ่งเร้ามากเกินไป ทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลกระสับกระส่ายหรือกระสับกระส่ายในขณะที่ปรับเทียบใหม่ ให้สอดคล้องกับความถี่ของดวงอาทิตย์ที่เข้มข้น ระบบภูมิคุ้มกันของเราอาจถูกกระตุ้น ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดการอักเสบหรืออาการกำเริบในบริเวณที่ยังไม่สมดุล เนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานเพื่อกำจัดการติดเชื้อหรือภาวะหยุดนิ่ง ที่เป็นต้นเหตุกระบวนการนี้อาจเข้มข้น แต่เป็นโอกาสที่ร่างกายของเราจะสร้างสมดุลและฟื้นฟูตัวเองอีกครั้ง เมื่อเราเข้าใกล้ครีสมายันในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน กระบวนการล้างพิษและการกำจัดสารพิษอย่างล้ำลึกนี้ อาจเข้มข้นขึ้น ช่วยให้เรากำจัดพลังงานที่ล้าสมัย และปรับให้เข้ากับแก่นแท้ของเราได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้น ครีสมายัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความสมดุล และการฟื้นคืนชีพของท้องฟ้าอาจขยายผลกระทบของพายุในปัจจุบัน ทำให้เป็นโอกาสอันดีสำหรับการเติบโต การเปลี่ยนแปลงและการเกิดใหม่ ในขณะที่เราก้าวผ่านภูมิประเทศ พลังงานที่เปลี่ยนแปลงนี้ สิ่งสำคัญคือต้องมีสติมีสมาธิ และเชื่อมต่อกับตัวตนภายในของเรา หากคุณรู้สึกว่าได้รับการชี้นำคุณสามารถฟัง การเปิดใช้งานการต่อสายดิน ในห้องสมุดการเปิดใช้งาน สาม ดี ถึง ห้า ดี เพื่อรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมเพื่อยึดพลังงานของคุณ และค้นหาสมดุลทางอารมณ์และร่างกายภายในที่เสถียรยิ่งขึ้น การส่งสัญญาณนี้มีประโยชน์มากที่สุดในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงาน ความท้าทายส่วนบุคคลการได้รับประสบการณ์การเคลียร์พลังงาน และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตโดยทั่วไป ซึ่งจะเชื่อมต่อคุณทางพลังงานกับแกนกลางของโลกของเรา และกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลาย และสมดุลภายใน คุณยังสามารถทำงานร่วมกับการเปิดใช้งาน Nail System Overload ในส่วนที่เปิดให้ใช้งานได้ทุกปีของห้องสมุดเพื่อการผ่อนคลายทางจิตใจอย่างล้ำลึกยิ่งขึ้น เพื่อช่วยให้ร่างกายของเราผ่านพ้นพายุลูกนี้ไปได้ การดูแลตนเองและการดูแลร่างกายให้แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญ การดื่มน้ำให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยบรรเทาผลกระทบทางกายภาพจากพายุได้ การทำสมาธิการหายใจเข้าลึกๆ และการฝึกสติยังช่วยสงบระบบประสาทและลดความเครียดได้อีกด้วย นอกจากนี้การใช้เวลาเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ฝึกฝนเทคนิคการลงหลักปักฐานและทำกิจกรรมที่มอบความสุข และผ่อนคลายจะช่วยให้เรามีสมาธิ และสมดุลเมื่อยอมรับกระบวนการนี้ และดูแลความต้องการทางกายภาพ และอารมณ์ของเราเราจะแข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้น และปรับตัวเข้ากับโลกภายนอก ได้ดีขึ้น พร้อมเข้าใจตัวเอง และสถานที่ของเราในภูมิประเทศจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ขอให้เป็นวันที่สงบสุข และคอยติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ในขณะที่เรายังคงเผชิญกับลมสุริยะแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ต่อไป ด้วยรัก เราคือหนึ่งเดียว Diego E. Berman สองพันยี่สิบห้า ด้วยรักและขอบคุณ